ยิ่งจิตใจคุณนิ่ง และไม่ถูกครอบงำด้วยความเครียด ความเร่งรีบ หรือความกดดันจากปัจจัยอื่นนอกตลาด คุณยิ่งมีโอกาสเทรดได้อย่างเป็นระบบและแม่นยำมากขึ้น เทรดเดอร์จำนวนมากล้มเหลว ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความรู้หรือระบบไม่ดีพอ แต่เพราะพวกเขาทำลายตัวเองไปกับความคาดหวัง ความกดดัน และการเทรดที่เกินความพอดี ทุกคนคิดว่าสิ่งใดบ้างที่เป็นองค์ประกอบสำคัญในการเทรดเพื่อเลี้ยงชีพ วันนี้เราจะไปเจาะลึกบทเรียนสำคัญจากหนังสือ The New Trading for a Living ซึ่งเขียนโดย Alexander Elder เทรดเดอร์ระดับตำนานอีกคนที่ผมกล่าวถึงบ่อยอย่างมากในหลาย ๆ วิดีโอของผม Alexander Elder เนื้อแท้เป็นชาวรัสเซีย แต่ลี้ภัยมาอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เขามีอาชีพเป็นจิตแพทย์ และเขาได้ใช้ความรู้ด้านจิตวิทยา มาประยุกต์กับการเทรดหุ้น จนประสบความสำเร็จอย่างมาก และได้ตกผลึกมาเป็นหนังสือเล่มนี้ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังให้จบ เพราะแต่ละบทเรียนสำคัญและทรงคุณค่ามาก มาเริ่มกันที่ส่วนที่ หนึ่ง จิตวิทยาการเทรด Trading Psychology หลายคนเข้าใจว่า เคล็ดลับของการเทรดที่ประสบความสำเร็จ คือการหากลยุทธ์ลับ เทคนิคเทพ หรือ indicator ที่แม่นยำที่สุด แต่ในความเป็นจริง เทรดเดอร์ที่เก่งๆ แทบไม่มีใครให้ความสำคัญกับเหล่านั้น มากไปกว่าเรื่องของจิตวิทยาการเทรด ซึ่งดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา หรือเป็นแค่เรื่องของแนวคิดบวก แต่ในความเป็นจริงแล้ว นี่คือรากฐานของการอยู่รอดในเกมการเทรดนี้ เพราะตลาดคือเกมทางอารมณ์ มันกำลังเล่นกับจิตใจของคุณ ในหนังสือ The New Trading for a Living Alexander Elder กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า จิตวิทยาการเทรด คือแกนกลางที่แยกเทรดเดอร์ที่อยู่รอด กับเทรดเดอร์ที่ล้มเหลวออกจากกัน เพราะในตลาดที่มีข้อมูลมากมาย เคลื่อนไหวรวดเร็ว และเต็มไปด้วยสิ่งล่อตาล่อใจ ความสามารถในการควบคุมอารมณ์ และตัดสินใจอย่างมีสติ คือปัจจัยสำคัญที่สุดของความสำเร็จ ไม่ว่าคุณจะมีระบบที่ดีแค่ไหน หากจิตใจของคุณไม่มั่นคง คุณจะเทรดผิดแผน พยายามแก้มือ และสุดท้ายพังจากการกระทำของตัวเองทั้งหมด จิตวิทยาการเทรดที่ดี ไม่ใช่การรู้สึกดีหรือมั่นใจตลอดเวลา แต่มันคือการมีวินัยภายใต้แรงกดดัน การสามารถตัดสินใจตามแผนได้ แม้จะมีเสียงในหัวบอกให้หนี ให้แก้มือ หรือให้รีบเก็บกำไร มันคือการยอมรับว่าเราจะผิดพลาดได้ และจัดการกับความผิดพลาดนั้นด้วยความรับผิดชอบ ไม่ใช่ด้วยอารมณ์ การฝึกจิตวิทยาไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือธรรมะ แต่เกิดจากการสังเกตตนเองในแต่ละเทรดอย่างซื่อสัตย์ เอลเดอร์แนะนำให้จดบันทึกการเทรดทุกครั้ง ไม่ใช่แค่วิเคราะห์กราฟ แต่รวมถึงความรู้สึกขณะเทรด เช่น ตอนเข้าออเดอร์รู้สึกกลัวไหม ตอนถือออเดอร์มีอาการลังเลหรือรีบปิดออเดอร์ไหม สิ่งเหล่านี้คือเงาสะท้อนของจิตใจที่เทรดเดอร์ต้องเผชิญหน้า อีกหนึ่งข้อเท็จจริงที่เอลเดอร์เน้นคือ จิตวิทยาที่ดีไม่ได้ทำให้คุณเทรดชนะมากขึ้นทันที แต่มันจะทำให้คุณแพ้น้อยลง และรู้จักหยุดเมื่อถึงจุดที่ควรหยุด ซึ่งสิ่งนี้ต่างหากที่ทำให้พอร์ตเติบโตในระยะยาว ไม่ใช่การหากำไรทุกไม้ แต่คือการรักษาพอร์ตให้รอด และพร้อมสำหรับโอกาสถัดไปอยู่เสมอ นี่คือการเทรดอย่างเป็นมืออาชีพ ไม่ใช่เทรดแบบนักพนันที่คอยหวังพึ่งแค่โชค การฝึกจิตวิทยาให้แข็งแกร่งมีหลายวิธี แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือการตระหนักรู้ในตัวเอง ซึ่งเอลเดอร์แนะนำเครื่องมือหลักคือสมุดบันทึกการเทรด Trading Journal ที่เทรดเดอร์ต้องเขียนบันทึกไม่ใช่แค่ราคาหรือ indicator แต่รวมถึงอารมณ์ ความคิด แรงผลักดัน และความกลัวระหว่างเทรดด้วย เมื่อเขียนออกมาเทรดเดอร์จะเห็นลวดลายของพฤติกรรมตัวเอง เห็นจุดอ่อนของจิตใจ เช่น บางคนชอบมือลั่น เวลาเห็นแท่งเขียวต่อเนื่อง บางคนทนถือไม่ได้ แม้ราคาจะยังไม่ถึงเป้า เพียงแค่รู้ทันก็เริ่มควบคุมได้ และเมื่อรู้ว่าควรควบคุมตรงไหน ก็ค่อยวางแผนในการปรับพฤติกรรม เช่น ตั้งกฎว่าจะไม่เทรดทันทีหลังจากแพ้ หรือจะพักอย่างน้อย ห้า นาที ทุกครั้งหลังจาก stop loss ยิ่งไปกว่านั้น เอลเดอร์ยังเตือนว่าเทรดเดอร์ที่อ่อนแอด้านจิตวิทยา มักตกเป็นเหยื่อของพฤติกรรมซ้ำซาก เช่น revenge trade overtrade หรือแม้แต่ความมั่นใจเกินไปหลังจากชนะ ซึ่งทุกอย่างล้วนทำลายระบบเทรดของตัวเองทั้งสิ้น เพราะปัญหาที่แท้จริงไม่ใช่ว่าระบบไม่ดี แต่ว่าคนที่ใช้งานระบบอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อใดก็ตามที่เทรดเดอร์รู้ทันแรงกระตุ้นภายใน และฝึกวินัยให้คงที่ได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตที่แท้จริงในระยะยาว ยกตัวอย่างเทรดเดอร์ A ค้นคว้าระบบเทรดอยู่นานหลายเดือน เขาศึกษา indicator มากมาย ทดลองด้วยบัญชี demo อย่างมีวินัย และเริ่มสร้างผลลัพธ์ที่ดี เมื่อเขาเริ่มใช้เงินจริงในตลาดจริง ผลลัพธ์กลับขาดทุน เขาเริ่มตื่นตระหนกเมื่อราคาวิ่งสวนทาง เริ่มลังเลที่จะถือให้ถึงเป้ากำไร เริ่มปิดออเดอร์ก่อนเวลา และบางครั้งก็ทบไม้เพื่อแก้มือ เขาคิดว่าปัญหาคือระบบไม่ดี จึงเปลี่ยนระบบใหม่ซ้ำๆ โดยไม่รู้เลยว่าปัญหาที่แท้จริงคือ เขาไม่สามารถควบคุมจิตใจ ภายใต้ความเสี่ยงที่แท้จริงได้ ไม่ใช่ระบบเทรดมีปัญหาแต่อย่างใด แต่ใจของเขาเองที่ยังไม่พร้อมจะเทรดเงินจริงต่างหาก ตอนแรกเขาเชื่อว่าขอแค่มีระบบดีๆ ก็เทรดได้กำไร แต่หลังจากกลับมาทบทวนอย่างจริงจัง เขากลับพบว่าต่อให้มีระบบดีแค่ไหน ถ้าใจยังไม่มั่นคงพอ ทุกอย่างก็พังอยู่ดี นี่แหละคือจุดพลิกที่เปลี่ยนเขาจากมือสมัครเล่น เป็นนักเทรดที่เริ่มเข้าใจว่า แก่นแท้ของการเทรด คือการเข้าใจและควบคุมตัวเองให้ทำตามแผนที่วางไว้ ส่วนที่ สอง การบริหารเงินและความเสี่ยง Money Management and Risk Control การบริหารเงินและความเสี่ยง คือหัวใจสำคัญของการอยู่รอดในโลกการเทรด ไม่ว่าคุณจะมีระบบการเทรดที่แม่นยำขนาดไหน หรือวิเคราะห์ตลาดเก่งเพียงใด หากคุณไม่สามารถบริหารความเสี่ยง และจัดการเงินทุนได้อย่างเหมาะสม สุดท้ายคุณก็จะสูญเสียทุกอย่างไปอยู่ดี ในหนังสือ The New Trading for a Living Alexander Elder เน้นว่า การอยู่รอดในตลาดเป็นเป้าหมายแรกของเทรดเดอร์ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องกำไร และการอยู่รอดนั้นจะไม่มีทางเป็นไปได้เลย หากขาดการบริหารเงินและความเสี่ยงที่ถูกต้อง การบริหารเงินคือการวางแผนการใช้เงินทุนในแต่ละการเทรดอย่างมีกลยุทธ์ ส่วนการบริหารความเสี่ยง คือการควบคุมผลขาดทุนให้อยู่ในระดับที่ยอมรับได้ ไม่กระทบต่อพอร์ตโดยรวม ไม่ว่าตลาดจะเคลื่อนไหวอย่างไร เทรดเดอร์ที่ดีต้องรู้ว่าจะเสียได้เท่าไหร่ในแต่ละดีล และต้องมีแผนรับมือเสมอ เพราะตลาดเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ไม่มีอะไรการันตีผลลัพธ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แม้แต่เทรดเดอร์มืออาชีพก็ขาดทุนได้ แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง คือการรู้จักจำกัดความเสียหาย เอลเดอร์ยกหลักง่ายๆ ในการบริหารความเสี่ยง คือ อย่าเสี่ยงเกิน สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตต่อการเทรดหนึ่งครั้ง เพื่อให้แม้จะขาดทุนต่อเนื่องหลายครั้ง พอร์ตยังคงเหลือทุนให้คุณอยู่รอดและกลับมาได้ ยกตัวอย่างเช่น หากคุณมีทุน หนึ่งแสน บาท การขาดทุนไม่ควรเกิน สองพัน บาทต่อครั้ง ถ้าคุณเทรดแพ้ สิบ ครั้งติด เท่ากับขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต หรือราว สองหมื่น บาท ซึ่งยังสามารถกลับมาได้ หากคุณเสี่ยงมากเกินไป เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเทรด แพ้แค่ ห้า ครั้ง พอร์ตก็หายไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจุดนี้เองที่นักเทรดมือสมัครเล่นส่วนใหญ่พลาด พวกเขาเทรดแบบลุ้นเอา โดยไม่กำหนด stop loss หรือเทรดด้วยขาดออเดอร์ใหญ่เกินไป เพราะความมั่นใจผิดๆว่ารอบนี้ต้องใช่ แล้วพอผิดพลาดขึ้นมา ก็เสียหายหนักจนฟื้นตัวได้ยาก สิ่งที่น่าเศร้าคือเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ในตลาดไม่ได้ให้ความสำคัญกับการบริหารเงิน ความเสี่ยงมากพอ เพราะมันไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้น ไม่เหมือนการหา indicator ใหม่ๆ หรือจุดเข้าเทพๆ แต่กลับเป็นสิ่งที่กำหนดชะตากรรมของเทรดเดอร์ในระยะยาว เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจะโฟกัสกับการป้องกันความเสียหายมากกว่าการไล่ล่ากำไร เพราะพวกเขารู้ดีว่าหากรักษาทุนไว้ได้ โอกาสในการทำกำไรจะกลับมาเสมอ แต่ถ้าเงินทุนหมดไป การจะกลับมาทำกำไรย่อมเป็นไปไม่ได้เลย เอลเดอร์เปรียบเทียบการบริหารเงินเหมือนเข็มขัดนิรภัยในรถ มันอาจไม่ช่วยให้คุณขับเร็วขึ้นได้ แต่มันช่วยให้คุณรอดหากเกิดอุบัติเหตุ หลายคนไม่สนใจการบริหารความเสี่ยง เพราะยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่พอร์ตเสียหายหนัก แต่เมื่อเวลานั้นมาถึง คนเหล่านี้จะรู้ทันทีว่า สิ่งที่ละเลยมาตลอดคือสิ่งสำคัญที่สุด ก่อนไปกันต่อสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสมัครบัญชีเทรด สามารถสมัครผ่านลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนี้ เพื่อนๆจะได้รับโบนัสฟรี สามสิบ ดอลลาร์สำหรับเทรดโดยไม่จำเป็นต้องฝากเงิน ไม่มีความเสี่ยง หรือจะฝึกเทรดผ่านบัญชีทดลองก็ได้เช่นเดียวกัน การบริหารเงินและความเสี่ยงที่ดี ช่วยให้เทรดเดอร์อยู่รอด แล้วเติบโตต่อไปในระยะยาว เพราะการเทรดคือเกมระยะยาว ไม่ใช่แค่แป๊บเดียวแล้วจบ คุณไม่สามารถควบคุมผลลัพธ์แต่ละเทรดได้ แต่คุณสามารถควบคุมความเสี่ยงที่คุณแบกรับได้ และนั่นคือพลังของเทรดเดอร์ที่แท้จริง สำหรับวิธีการบริหารเงินและความเสี่ยงอย่างถูกต้อง Elder แนะนำให้เริ่มต้นจากการกำหนดความเสี่ยงต่อการเทรดหนึ่งครั้ง ไม่เกิน สองเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต หาขนาด position size ที่เหมาะสม โดยใช้ระยะห่าง stop loss เป็นตัวคำนวณ เช่น หากคุณตั้ง stop loss ทองคำไว้ที่ ร้อย จุด และยอมขาดทุนได้ไม่เกิน ร้อย ดอลลาร์ต่อครั้ง ก็ต้องเปิดออเดอร์ไม่เกิน หนึ่ง หลอต เพื่อให้อยู่ในกรอบความเสี่ยงที่รับได้ อันนี้เป็นเพียงการยกตัวอย่างของทองคำ การคำนวณในสินทรัพย์อื่นต้องคำนวณต่างออกไป เนื่องจากมูลค่าสินทรัพย์มีความแตกต่างกัน อีกทั้งควรหลีกเลี่ยงการเทรดซ้อนหลายออเดอร์พร้อมกัน โดยที่รวมความเสี่ยงแล้วเกิน หกเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต เพราะหากตลาดผันผวนพร้อมกันในหลายคู่ เงินทุนอาจเสียหายหนักโดยไม่ทันตั้งตัว อีกหนึ่งหลักคือการใช้ stop loss อย่างมีวินัย และไม่เปลี่ยนแปลง stop loss ระหว่างเทรดเพียงเพราะอารมณ์ เพราะนั่นเท่ากับคุณละทิ้งระบบความปลอดภัยที่วางไว้เอง Elder ยังแนะนำให้ตั้ง daily loss limit คือกำหนดว่าในแต่ละวันจะยอมขาดทุนได้สูงสุดเท่าไหร่ หากถึงจุดนั้นแล้วต้องหยุดเทรดทันที เพื่อป้องกันการเข้าสู่วงจร revenge trade ซึ่งมักจบลงด้วยหายนะ ส่วนที่ สาม ระบบการเทรด Trading System ระบบการเทรดไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์ในการเข้าออกออเดอร์ แต่มันคือกรอบการตัดสินใจอย่างมีวินัย ที่ช่วยให้เทรดเดอร์หลุดพ้นจากการเทรดตามอารมณ์ ในหนังสือ The New Trading for a Living Alexander Elder อธิบายไว้อย่างชัดเจนว่า ระบบการเทรดที่ดีต้องมีทั้งตรรกะ ความสามารถในการวัดผล และความสอดคล้องกับบุคลิกของเทรดเดอร์ เพราะไม่ว่าระบบจะดีแค่ไหน หากไม่เหมาะกับผู้ใช้ หรือไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริงอย่างสม่ำเสมอ ระบบนั้นก็ไร้ค่า สิ่งที่ Elder พยายามชี้ให้เห็นคือ การมีระบบเทรด คือการสร้างระเบียบวินัยทางจิตใจให้กับตัวเอง มันช่วยให้เรามีแบบแผน มีกรอบในการคิด มีหลักในการประเมินสถานการณ์ และที่สำคัญที่สุด คือช่วยตัดอารมณ์ออกจากการตัดสินใจ เทรดเดอร์ที่ไม่มีระบบมักจะตัดสินใจตามความรู้สึก ตามข่าว ตามแรงกระตุ้นภายใน จึงไม่แปลกที่พวกเขาจะเทรดผิดพลาดบ่อยครั้ง เพราะในเกมการเทรด ความรู้สึกไม่เคยแม่นเท่าระบบ Elder แบ่งโครงสร้างของระบบการเทรดออกเป็น สาม องค์ประกอบหลัก ได้แก่ กรอบเวลา Time Frame เงื่อนไขการเข้าออกออเดอร์ Entry Exit Rules และการบริหารเงิน Position Sizing โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เขาเน้นให้ใช้วิธีวิเคราะห์แบบ Triple Screen System ซึ่งประกอบด้วย สาม กรอบเวลา เพื่อป้องกันการเข้าออเดอร์โดยไม่เห็นภาพรวมของตลาด ระบบ Triple Screen เริ่มจากการวิเคราะห์ใน Time Frame ใหญ่ที่สุดก่อน เพื่อดูแนวโน้มหลักของตลาด เช่น ใช้กราฟรายสัปดาห์ จากนั้นจึงวิเคราะห์ในกรอบกลาง เช่นรายวัน เพื่อหาสัญญาณสนับสนุนแนวโน้ม และสุดท้ายใช้กรอบเล็ก เช่น หนึ่ง ชั่วโมง หรือ สี่ ชั่วโมง เพื่อหาจังหวะเข้าออกที่แม่นยำ เทคนิคนี้ช่วยลดโอกาสการเทรดสวนเทรนด์และลดความสับสนเมื่อตลาดมี noise หรือความเคลื่อนไหวระยะสั้นที่ขัดกับภาพรวม Elder ยังกล่าวไว้อย่างน่าสนใจว่า indicator ไม่ได้มีไว้เพื่อทำนายอนาคต แต่มีไว้ให้เราเห็นพฤติกรรมซ้ำๆ ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต และใช้เป็นเงื่อนไขในการตัดสินใจ เช่นการใช้ เอ็ม เอ ซี ดี เพื่อดูโมเมนตัม หรือ Force Index เพื่อดูแรงซื้อขาย แต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ indicator ตัวไหนที่แม่นยำที่สุด แต่คือการใช้มันให้สอดคล้องกับระบบโดยรวม และไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อีกข้อเท็จจริงที่ Elder เน้นย้ำ คือระบบเทรดไม่มีระบบไหนที่สามารถชนะได้ตลอดเวลา และเทรดเดอร์ต้องเข้าใจธรรมชาติของผลลัพธ์แบบสุ่มในตลาด แม้ระบบจะมีความได้เปรียบทางสถิติ แต่ในระยะสั้นก็สามารถแพ้ติดต่อกันได้หลายครั้ง ดังนั้นสิ่งที่สำคัญจึงไม่ใช่การพยายามหาวิธีเทรดให้แม่นยำที่สุด แต่คือการรักษาความสม่ำเสมอในการปฏิบัติตามระบบ เพราะนั่นคือที่มาของกำไรในระยะยาวนั่นเอง ระบบการเทรดที่ดีต้องสามารถเขียนออกมาเป็นกฎชัดเจนได้ เช่น จะเข้าเมื่ออะไร จะออกเมื่อไหร่ จะตั้ง stop loss ตรงไหน จะ take profit อย่างไร และจะเพิ่มหรือลดขนาดออเดอร์ในสถานการณ์แบบใด เพราะระบบที่ดีไม่ควรพึ่งพา ลางสังหรณ์หรือความรู้สึกเลยแม้แต่น้อย หากคุณไม่สามารถเขียนระบบของคุณลงบนกระดาษให้คนอื่นเข้าใจได้ แสดงว่าคุณยังไม่มีระบบที่แท้จริง สิ่งที่น่าสนใจคือเทรดเดอร์มือใหม่ มักตกหลุมพรางของการหา Holy Grail หรือระบบที่ชนะอย่างสม่ำเสมอ จึงเปลี่ยนระบบไปเรื่อยๆ เมื่อระบบใดเกิด drawdown หรือขาดทุนชั่วคราว Elder เรียกพฤติกรรมนี้ว่า System Hopping ซึ่งสุดท้ายไม่เพียงแค่ทำให้คุณไม่รู้จักระบบใดอย่างลึกซึ้ง แต่ยังทำให้คุณไม่สามารถวางแผนการบริหารเงิน หรือประเมินความเสี่ยงของระบบนั้นได้เลย เพราะคุณเปลี่ยนวิธีเทรดอยู่ตลอด ซึ่งผมได้ทำวิดีโอในหัวข้อนี้ไว้แล้ว เพื่อนๆ สามารถเข้าไปศึกษาได้จากลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนี้ หรือลิงก์ที่ปรากฏบนหน้าจอ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ Elder กล่าวถึง คือระบบการเทรดต้องมีการทดสอบย้อนหลัง backtest และทดลองใช้งานในบัญชี demo หรือบัญชีจริงด้วยขนาดเล็กก่อน เพื่อให้มั่นใจว่าสอดคล้องกับพฤติกรรมตลาด และเทรดเดอร์สามารถปฏิบัติตามได้จริง เมื่อเจอสถานการณ์จริง เพราะในห้องทดลองทุกอย่างอาจดูสวยงาม แต่เมื่ออยู่หน้ากราฟจริง เงินที่ได้เสียคือเงินจริง ความกดดันเกิดขึ้นจริง สิ่งที่จะรักษาความนิ่งและความมีวินัยให้กับเทรดเดอร์ได้ ก็คือระบบที่ได้รับการฝึกฝนและเข้าใจอย่างแท้จริงแล้วเท่านั้น สุดท้ายเขาได้เตือนว่า ระบบไม่ใช่คำตอบทุกอย่างของการเทรด เพราะแม้จะมีระบบที่ดี แต่ถ้าขาดจิตวิทยาที่มั่นคง และไม่มีการบริหารความเสี่ยงที่ดี ระบบก็จะถูกทำลายด้วยมือของผู้ใช้เอง ดังนั้น ระบบจึงเป็นเพียงหนึ่งในสามเสาหลักของการเทรด รวมกับจิตวิทยาและการบริหารเงิน และจะมีประโยชน์สูงสุดก็ต่อเมื่อถูกใช้อย่างมีวินัย ควบคู่กับอีกสองเสาหลักอย่างสมดุล ระบบการเทรดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสูตรสำเร็จ แต่คือกระบวนการคิดแบบเป็นระบบที่ช่วยให้เทรดเดอร์หลุดพ้นจากความวุ่นวายของตลาด และสามารถตัดสินใจได้อย่างมั่นคง ภายใต้ความไม่แน่นอน และในโลกของการเทรด นั่นคือเครื่องมือที่มีพลังมากที่สุดที่คุณจะมีได้ ส่วนที่ สี่ วินัยและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในโลกของการเทรดที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน และแรงกดดันมหาศาล สิ่งหนึ่งที่แยกมือสมัครเล่นออกจากมืออาชีพอย่างชัดเจน ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้หรือระบบการเทรดที่ซับซ้อน แต่คือวินัยและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในการอยู่รอดและเติบโตในระยะยาว โดย Alexander Elder ได้เน้นย้ำอย่างหนักแน่นว่า วินัยคือรากฐานของความสำเร็จทุกอย่างในตลาด และผู้ที่สามารถฝึกฝนวินัยของตนเองได้อย่างมั่นคง จะเป็นผู้ที่สามารถควบคุมตัวเองได้ ท่ามกลางความวุ่นวาย และความโลภความกลัวที่กลืนกินเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ วินัยไม่ได้หมายถึงแค่การทำตามแผนอย่างเคร่งครัด แต่มันคือความสามารถในการต้านทานตัวเอง จากการตัดสินใจที่เกิดจากอารมณ์ณขณะนั้น เช่น การไม่เข้าเทรดเมื่อไม่มีสัญญาณ การเพิ่มขนาดความเสี่ยง เพราะอยากเอาคืน การยอมรับ stop loss โดยไม่ขยับหนี หรือแม้แต่การปิดเครื่องและหยุดเทรดตามแผนเมื่อการขาดทุนถึงจุดที่กำหนด สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพฤติกรรมที่ดูเรียบง่าย แต่กลับทำได้ยากที่สุดเมื่อมีตัวเลขเงินจริง ปรากฏอยู่บนหน้าจอ เทรดเดอร์ที่ไม่มีวินัยมักจะทำลายแผนการเทรดที่ตนเองวางไว้ด้วยมือของตนเอง และเมื่อสะสมไปเรื่อยๆ ก็กลายเป็นความเสียหายที่รุนแรงขึ้น จนไม่สามารถฝืนตัวได้ การมีวินัยช่วยให้เทรดเดอร์ลดความผิดพลาดที่เกิดจากแรงกระตุ้นชั่ววูบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตลาดใช้เล่นงานคุณมากกว่าข้อมูลหรือเทคนิค การเทรดในกรอบวินัยช่วยให้คุณสามารถทนอยู่กับตลาดในช่วงเวลาที่ยากลำบากได้ ไม่ไล่ตามอารมณ์ตลาด ไม่กลัวพลาดโอกาส ไม่ตกใจเมื่อโดน stop loss และรู้ว่าอะไรคือหน้าที่ของตัวเอง เทรดเดอร์ที่มีวินัยมักไม่หวือหวาแต่มั่นคง และเมื่อเวลาผ่านไป ผลลัพธ์จะค่อยๆสะสมขึ้น จนกลายเป็นพอร์ตที่เติบโตได้จริง นอกจากนี้เอลเดอร์ยังชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไม่ใช่การหาอะไรใหม่ๆ มาทำทุกวัน แต่คือการสะท้อนกลับ วิเคราะห์ และเรียนรู้จากการกระทำของตนเอง เทรดเดอร์ที่ดีต้องสามารถกลับไปดูการเทรดของตัวเอง ว่าอะไรที่ทำได้ดี อะไรที่ผิดพลาด และปรับปรุงอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านเครื่องมือที่เขาแนะนำเสมอคือ สมุดบันทึกการเทรด หรือ Trading Journal ที่ไม่ใช่แค่เขียนจุดเข้าออก แต่รวมถึงอารมณ์ ความคิด แรงจูงใจ และเหตุผลในการเทรดแต่ละครั้ง เพราะนี่คือกระจกที่จะสะท้อนตัวคุณให้เห็นว่า แท้จริงแล้วคุณกำลังเทรดตามระบบ หรือกำลังเทรดตามอารมณ์ การพัฒนาอย่างต่อเนื่อง คือการลงทุนในตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ ฝึกฝนทักษะ วิเคราะห์ระบบ หาความเข้าใจใหม่ๆ ในตลาด และฝึกจิตใจของตนเองให้แกร่งขึ้น เอลเดอร์เปรียบเทียบว่าเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จเหมือนนักกีฬาระดับโลก พวกเขาไม่ได้สำเร็จเพราะโชคช่วย แต่เพราะฝึกฝนซ้ำๆทุกวัน จนทำให้ความเก่งกลายเป็นนิสัย การเทรดก็เช่นกัน ยิ่งคุณเทรดตามระบบอย่างสม่ำเสมอ วินัยจะฝังรากลึกในพฤติกรรม และพลังของการเติบโตจะเกิดขึ้นโดยไม่ต้องดิ้นรนอีกต่อไป อีกหนึ่งมุมมองสำคัญที่เอลเดอร์เน้น คือวินัยและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จะกลายเป็นกรอบป้องกันตัวเองจากกับดักในตลาด เช่น การวิ่งตามข่าว การหลงเชื่อการวิเคราะห์ของคนอื่น การเปลี่ยนระบบเทรดบ่อยๆ หรือแม้แต่การหลงตัวเองเมื่อได้กำไร เทรดเดอร์ที่ขาดวินัยจะไม่สามารถแยกแยะความรู้จากความรู้สึก และมักหลุดจากระบบเพียงเพราะสถานการณ์หนึ่งๆทำให้ไขว้เขว ในขณะที่คนที่ฝึกฝนวินัย และสะท้อนตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จะสามารถต้านสิ่งหลอกล่อเหล่านี้ได้ และกลับมายืนหยัดในจุดที่ควรจะเป็น สิ่งที่น่าสนใจคือ วินัยและการพัฒนาไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือทางเลือกที่คุณสามารถสร้างได้เองทุกวัน ไม่มีใครเทรดเก่งมาตั้งแต่เกิด แต่ทุกคนสามารถฝึกฝนตัวเองให้เก่งได้ หากอดทนและยืนหยัดในระบบการฝึกที่ถูกต้อง เอลเดอร์กล่าวว่า การพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากแรงฮึดชั่วคราว แต่มาจากความต่อเนื่องในระยะยาว คล้ายกับการปลูกต้นไม้ที่ไม่เห็นผลทันที แต่วันหนึ่งมันจะเติบโตอย่างมั่นคง หากคุณรดน้ำและดูแลมันทุกวัน ดังนั้นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จจึงไม่ใช่คนที่เทรดแม่น แต่คือคนที่รู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ มีแผน มีระบบ และที่สำคัญที่สุด คือสามารถปฏิบัติตามสิ่งเหล่านั้นด้วยความมีวินัย และไม่พยายามปกปิดข้อผิดพลาดของตัวเอง แต่เรียนรู้จากมันเพื่อกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิม ความสำเร็จในการเทรดไม่ใช่เหตุการณ์ แต่คือผลลัพธ์ของกระบวนการที่ประกอบด้วยวินัย และการพัฒนาอย่างสม่ำเสมอ และนั่นคือความจริงที่เอลเดอร์อยากให้เทรดเดอร์ทุกคนเข้าใจ และนำไปใช้จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเอง ก่อนจะไปยังส่วนสุดท้าย หากเพื่อนท่านใดต้องการศึกษาแบบละเอียดเกี่ยวกับ The New Trading for a Living สามารถสั่งซื้อได้ผ่านลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอนี้ ส่วนสุดท้าย ส่วนที่ ห้า มุมมองที่สมดุลระหว่างชีวิตกับการเทรด ในโลกของการเทรดที่ทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยความผันผวน ความเร็ว และความกดดัน เทรดเดอร์หลายคนเข้าใจผิดว่า หากอยากสำเร็จต้องทุ่มเททั้งชีวิตให้กับการเทรด ต้องอยู่หน้ากราฟตลอดเวลา ต้องดูข่าว ดูสัญญาณ หาจังหวะเข้าออกทั้งวัน แต่ในความเป็นจริง Alexander Elder กลับเสนอแนวคิดที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ในหนังสือ The New Trading for a Living เขากล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าเทรดเดอร์ที่ดีไม่ได้หมายถึงคนที่หมกมุ่นอยู่กับตลาดทั้งวัน แต่คือคนที่สามารถรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวกับการเทรดได้อย่างลงตัว และนั่นต่างหากคือพื้นฐานของความมั่นคงในระยะยาว การเทรดเป็นอาชีพที่เต็มไปด้วยความกดดันและการตัดสินใจที่ต้องใช้พลังสมองสูงมากในระยะเวลาสั้นๆ การที่เทรดเดอร์จะสามารถตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงต้องอยู่ในสภาพจิตใจที่สงบ มีสมาธิและสภาพร่างกายที่พร้อม เอลเดอร์จึงเน้นย้ำเสมอว่า การมีชีวิตที่สมดุลไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขส่วนตัว แต่มันคือกลยุทธ์ที่ช่วยให้เรามีคุณภาพการตัดสินใจที่ดีขึ้นในการเทรด ยิ่งจิตใจคุณนิ่ง และไม่ถูกครอบงำด้วยความเครียด ความเร่งรีบ หรือความกดดันจากปัจจัยอื่นนอกตลาด คุณยิ่งมีโอกาสเทรดได้อย่างเป็นระบบและแม่นยำมากขึ้น เทรดเดอร์จำนวนมากล้มเหลว ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีความรู้หรือระบบไม่ดีพอ แต่เพราะพวกเขาทำลายตัวเองไปกับความคาดหวัง ความกดดัน และการเทรดที่เกินความพอดี การเทรดมากเกินไป โดยไม่มีเวลาพักผ่อน เป็นการสะสมความเหนื่อยล้าทางจิตใจ ที่ส่งผลโดยตรงต่อการตัดสินใจ เช่น การรีบเข้าออเดอร์โดยไม่วิเคราะห์ การกลัวพลาดจน overtrade หรือแม้แต่การละเลยแผนที่วางไว้ เอลเดอร์เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า emotional fatigue หรือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ซึ่งเป็นสาเหตุใหญ่ของการล่มสลายของเทรดเดอร์ที่เคยมีผลงานดีมาก่อน เขาจึงเสนอว่าเทรดเดอร์ควรมีชีวิตนอกกราฟที่สมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว งานอดิเรก การออกกำลังกาย หรือการทำกิจกรรมที่ทำให้รู้สึกเติมเต็ม เพราะสิ่งเหล่านี้คือพื้นที่ปลอดภัยที่ช่วยให้เทรดเดอร์ได้รีเซ็ตจิตใจ ได้ทบทวนตนเอง และกลับมาเทรดด้วยสมาธิใหม่อีกครั้ง หากคุณรู้จักจัดเวลาระหว่างการใช้ชีวิต และการเทรดอย่างเหมาะสม คุณจะมีพลังเหลือเฟือในการตัดสินใจที่สำคัญ และจะไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ หรือแรงกระตุ้นชั่ววูบ เหมือนเทรดเดอร์ที่เทรดทั้งวันโดยไม่หยุดพัก นอกจากด้านจิตใจ เอลเดอร์ยังพูดถึงเรื่องสุขภาพกาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เทรดเดอร์มักมองข้าม การนั่งหน้าจอนานๆ การเฝ้าดูกราฟตลอดโดยไม่ลุกไปไหน ไม่ออกกำลังกาย หรือแม้แต่การกินนอนไม่เป็นเวลา ก็ล้วนส่งผลต่อสมาธิและพลังงานทางกายภาพทั้งสิ้น และสุดท้ายจะกลับมาทำลายประสิทธิภาพของการเทรดโดยไม่รู้ตัว เทรดเดอร์ที่ใส่ใจสุขภาพร่างกาย มักมีความอดทนสูง สมาธิดี และตัดสินใจได้แม่นยำมากกว่าในระยะยาว อีกประเด็นที่ Elder กล่าวถึง คือการมีเป้าหมายในชีวิตที่กว้างกว่าการเทรด เพราะถ้าคุณผูกชีวิตทั้งหมดไว้กับการเติบโตของพอร์ต หรือกำไรขาดทุนในแต่ละวัน คุณจะกลายเป็นคนที่ถูกตลาดควบคุมจิตใจอย่างสมบูรณ์ เมื่อพอร์ตบวก คุณจะดีใจมาก เมื่อพอร์ตลบ คุณจะรู้สึกผิดหวังหรือไร้ค่า สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนหมดไฟและเลิกเทรดไปในที่สุด แต่ถ้าคุณมองการเทรดเป็นเพียงเครื่องมือหนึ่งในการสร้างคุณภาพชีวิต ไม่ใช่สิ่งเดียวที่กำหนดตัวตน คุณจะเทรดด้วยมุมมองที่ผ่อนคลาย มีสติและมีอิสระมากขึ้น ตรงนี้ผมว่าดีมากๆเลยครับ ใครมีปากกาจดไว้ได้เลยนะครับ จะได้เป็น reminder ให้กับเรา เวลาเรารู้สึกท้อแท้หรือหมดไฟ จริงๆ เราสามารถประยุกต์ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องเทรด บางคนชอบเอาคุณค่าของตัวเองไปผูกไว้กับผลลัพธ์มากเกินไป พอผลลัพธ์ไม่เป็นไปตามที่หวัง ก็รู้สึกว่าตัวเองหมดค่าหมดราคา ทั้งที่ความเป็นจริง เราทุกคนล้วนมีคุณค่าในตัวเอง และมันไม่เคยสูญหายไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราก็ตาม ในทางปฏิบัติ Elder แนะนำว่าเทรดเดอร์ควรกำหนดตารางชีวิตที่ชัดเจน เช่น จำกัดเวลาเทรดในแต่ละวัน มีเวลาพักจริง ๆ โดยไม่แตะจอหรือดูกราฟ ปิดหน้าจอเมื่อหมด session ที่วางไว้ และมีวันหยุดที่ห่างจากตลาดบ้าง เพื่อให้สมองได้พัก การมีแผนงานแบบนี้จะช่วยให้สมองและอารมณ์ได้ reset ลดความเสี่ยงจากการตัดสินใจผิดพลาด เพราะเหนื่อยหรือเครียด และสร้างพลังใหม่ให้พร้อมรับมือกับตลาดในวันถัดไป สุดท้าย สิ่งที่ Elder ต้องการสื่อคือ การเทรดที่ดีไม่ใช่การเทรดบ่อย หรือเทรดนาน แต่คือการเทรดอย่างมีคุณภาพ ภายใต้จิตใจที่มั่นคง และมีพลัง และสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อชีวิตของเทรดเดอร์มีความสมดุลอย่างแท้จริง คนที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างกลมกลืนกับบทบาทของการเป็นเทรดเดอร์ คือคนที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในระยะยาวมากที่สุด เพราะพวกเขาจะไม่หมดไฟ ไม่ถอดใจ และไม่ถูกตลาดบงการ จนลืมเป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตไป การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตกับการเทรด จึงไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือย แต่คือเงื่อนไขจำเป็นของการเป็นเทรดเดอร์อย่างมืออาชีพ หากคุณอยากเดินในเส้นทางนี้ไปได้ไกลและนาน การดูแลตัวเองให้สมบูรณ์ ทั้งกาย ใจ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง คือการลงทุนที่สำคัญไม่แพ้การเรียนรู้ระบบเทรด หรือเทคนิคใด ๆ เลยแม้แต่น้อย และนี่ก็เป็นทั้งหมดของบทเรียนในวันนี้ คุณไม่ต้องเปลี่ยนทั้งหมดภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้ แค่เริ่มเปลี่ยนทีละนิด เปลี่ยนวิธีคิด แล้วเปลี่ยนพฤติกรรม เป้าหมายที่เคยไกล อาจอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ขอแค่คุณไม่ล้มเลิก กลางทาง ตลาดการเงินไม่ใช่สนามที่วัดกันด้วยความเร็ว แต่คือสนามที่วัดกันด้วยความนิ่ง คุณไม่ต้องชนะทุกเทรด หรือคาดการตลาดอย่างแม่นยำทุกครั้ง แต่คุณต้องรู้จักควบคุมตัวเอง ต้องมีแผน ต้องกล้าหยุดตัวเอง รู้ว่าเมื่อไหร่ควรเร่ง และเมื่อไหร่ควรถอย นี่คือคุณสมบัติของเทรดเดอร์ที่อยู่รอด และเติบโตระยะยาวในการเทรด สุดท้ายเราทุกคนต่างเคยผิดพลาดและล้มเหลว แต่ไม่เคยคิดจะล้มเลิก เพราะลึกๆ เราเชื่อว่าเราสามารถประสบความสำเร็จได้ ถ้าเราไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นั่นเป็นเหตุผลที่ทุกคนมาที่นี่ หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคน อย่าลืมกดไลค์และแชร์ต่อไป ช่องของเรานำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับความรู้และจิตวิทยาการเทรด หากไม่อยากพลาดเนื้อหาในอนาคตจากเรา อย่าลืมกดติดตามช่อง The Trader Mind สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนเรา สามารถสมัครเป็นสมาชิกของช่องได้แล้วตอนนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและสนับสนุนเรา ไว้เจอกันในวิดีโอหน้า ขอให้เพื่อนๆเทรดอย่างมีความสุขและเบาสบาย